สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามารับชมบรรยากาศการรณรงค์ลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วง เจ็ด วันอันตราย โดยผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน นายศิวัชฐ์ ระวังกุล นายอำเภอฆ้องชัย ออกมาตรการเคาะประตูบ้าน เพื่อประชาสัมพันธ์ด่านชุมชน ภายใต้คำขวัญกลับบ้านปลอดภัยคือของขวัญที่ดีที่สุด และมาตรการป้องกันโควิด พร้อมกับการป้องกันการแพร่ระบาดของผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะ โอเคค่ะ เราไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ผมนายศิวัชฐ์ ระวังกุลนายอำเภอฆ้องชัยนะครับ พร้อมด้วยท่านท่านรองผู้กำกับตัวแทนผู้กำกับสภ.ฆ้องชัยนะครับ ท่านผู้ใหญ่บ้าน ท่านสารวัตรท่านตัวแทนของผอรพสตในเขตพื้นที่พร้อมแม่แม่อสมทั้งหลายนะครับ วันนี้เรามาเดินตามมาตรการศูนย์ปฏิบัติการป้องกันลดอุบัติเหตุช่วงปี หกสี่ นะครับ เรามาเคาะประตูบ้านเพื่อที่จะมารณรงค์ให้กับคนที่อยู่ในบ้านเนี่ยรู้จักแนะนำคนในครอบครัวที่มีพฤติกรรมเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุนะครับ ตามสิบมาตรการลดลดขมนะครับ วันนี้เราเดินมาประมาณสักสี่ห้าบ้านแล้วได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับ และมีทุกภาคส่วนได้ช่วยมารณรงค์นะครับ อีกประเด็นที่สองเรามารณรงค์เคาะประตูบ้านเรื่องการรู้ทันภัยโรคโควิด ในเขตอำเภอฆ้องชัยนะครับ โดยมีมดงานอย่างอสมนะครับ ทีมงานสาธารณสุขนะครับ มาเคาะประตูถึงบ้านเลยครับว่าทุกท่านต้องมีมาตรการทำอย่างไร ถ้าหากเป็นร้านประกอบการอย่างที่ด้านด้านหลังของนายอำเภอนะครับ ต้องมีมาตรการอย่างไร โดยเฉพาะการใช้โปรแกรมไทยชนะนะครับ บ้านที่ได้รับคนที่เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยง พื้นที่ควบคุมสูงพื้นที่ควบคุมต้องดำเนินการอย่างไร วันนี้ทีมงานทั้งหมดพร้อมสี่ทหารเสือได้ลงมาพื้นที่นะครับ แนะนำมาตรการต่างๆ อย่างเข้มข้นเข้มงวดนะครับ และต่อไปก็จะลงไปพื้นที่อื่นๆเพิ่มเติมอีก อย่างนี้เราจะทำอย่างนี้จนทุกวันนะครับ ในช่วงควบคุมเข้มขอบคุณครับอย่างแรกเลยคือไทยชนะนะครับ เรามียัง
นี่ครับ
อ่าเรามีป้ายสแกนไทยชนะ
ครับครับครับ
ใครเข้าร้านสแกนไทยชนะ ถ้าใครไม่มีโทรศัพท์มือถือมาทำไง จดครับ จดลงทะเบียนนะครับประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองคือแมสนะครับ
ก็ลง
ต้องต้องเข้าแมสมาต้องซื้อของต้องใส่ใส่แมส
ครับ
นะครับอันนี้คือเรื่องการสู้ภัยโควิดนะครับ อีกเรื่องหนึ่งเรื่องเทศกาลปีใหม่ เราร้านค้าผู้ประกอบการต้องให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ควบคุมไม่ให้เยาวชนมาซื้อแอลกอฮอล์นะต่ำกว่ากี่ปีเอาพี่ไหวบอกเรื่องแอลกอฮอล์หน่อย
แกนฮอรับ
กฎหมายเขาห้ามขายเหล้าอายุเท่าไหร่นะ
สิบแปด
เออ นั่นแหละเหล้าขายเป็นเวลา
ครับ
เนาะรู้เวลาอยู่เนาะ
ครับครับ
สองเวลาถ้าคนเมาหนักๆแล้วมาซื้อขายให้เขาได้ไหม
บ่ขายครับ
ขายไม่ได้เนาะ
สังเกตอาการอยู่บริเวณบ้านนะครับ แต่ถ้าหากมีความจำเป็นต้องออกนอกบ้านก็โดยใส่หน้ากากอนามัย นะครับก็วันนี้ก็นายมาพร้อมกับอสมสาธารณสุขและก็ ทางตัวแทนของผู้กำกับนะครับ จะมาให้ความรู้เรื่องการป้องกันโควิดกับพวกเรานะครับประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองในช่วงเทศกาลปีใหม่เนี่ยขับรถขับรากันเยอะนะครับวัยรุ่นเสียหายเดี๋ยวอุบัติเหตุกันเยอะในช่วงปีใหม่ก็จะให้ทางรองผู้กำกับจะมาแนะนำมาตรการลดผลในการลดอุบัติเหตุให้แก่พวกเรานะครับอยู่ที่บ้านเอาไว้ใช้เองหรือเราจะแนะนำน้อง ผู้บุคคลที่มีความเสี่ยงนะครับไปถือปฏิบัติ เพื่อจะไม่ให้เกิดอุบัติเหตุในช่วงปีใหม่นี้นะครับ
ป้องป้องถ้าจะออกนอกบ้านก็ให้สวมแมสป้องป้อง
สวมแมสอ่าสวมแมสนะ
ไปไปข้างนอกต้องต้องใส่แมส
อ่า
อยู่บ้านก็ต้องจะกินข้าวก็ต้องล้างมือให้สะอาดล้างมือบ่อย
นั่งถือกล้องนี่เว้าไทยเด้ ภาษาบ้านเฮานี่
เอาพูดได้พูดเล่นๆนะไม่เป็นไรเอาเลย
ไอ้นี่เลยก็ได้ ไปใจฟังมากเลยก็ได้
ไปไหนต่อ
ร้านร้านค้า
อะไร
ค่ะมื้อนี้นะคะก็จะมีท่านนายอำเภอเนาะท่านรองผู้กำกับนะคะ แล้วก็ จากเจ้าหน้าที่จากรพสตนุ่นเขานะคะ แล้วก็ซี่ทหารเสือนะคะ อ่ากับอสมนะคะของเราได้มาให้คำแนะนำเนาะมื้อนี้ก็คือร้านค้าของเราเนี่ยคือหนึ่งต้องสวม หน้ากากอนามัยนะคะ แล้วก็คนที่มาซื้อของก็ต้องใส่หน้ากากอนามัยแล้วก็ สแกน คิว อาร์ code ของไทยชนะ อ่าถ้าว่ามี คิว อาร์ code ก็คือจะลงทะเบียนนะคะ ลงทะเบียน แล้วก็ ต้องกดเจลล้างมือทุกครั้งนะคะ สวมหน้ากากอนามัยก่อนเข้าไป อ่าใส่บริการนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ อาไม่จำหน่ายสุรา ให้ กับเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ อ่าแล้วก็มีอาการมึนเมาเนาะก็จะไม่ขายให้นะคะ แล้วก็ต้องขายให้ถูกช่วงเวลานะคะ ตามกฎหมายที่กำหนด
โอเคค่ะสำหรับวันนี้เราก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ